การที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยมีโอกาสมา cast งานน้อยกว่าเด็กในกทมทำให้ยากกว่าคนอื่นไหม เดี๋ยววันนี้เรามี สอง วิธีมาบอกกันครับ อ่ะมาถึงหัวข้อนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามของน้องคนนี้นะครับ เขาจะไม่ค่อยมีโอกาสมา cast งานที่กทมใช่ไหมครับ วันนี้ครับครูก็จะมาเล่าให้ฟังละกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ยก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับ ในเรื่องของการ cast งาน หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ การที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับทำให้หลายคนนะครับอาจจะมีความเดือดร้อนเลยแหละว่าสถานการณ์โควิดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีการ cast งานที่ยากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ละคนเนี่ยต้องมีแผนการรับมือแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการ cast สมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ สมมุติว่าครูเป็นเด็กสมัยก่อนละกันนะครับ ที่จะมา cast งานในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีโมเดลลิ่งมีแมวมอง มีคนชักชวนหรือว่ามีเพื่อนๆนำเข้ามาในกรุงเทพใช่ไหมครับ แต่พอมาสมัยนี้เนี่ยมันก็จะมีการ cast ที่เขาเรียกว่าการ cast แบบออนไลน์นั่นเองครับ ซึ่งเรามีแค่รูปภาพ คลิปวิดีโอแนะนำตัวเราก็สามารถส่งคลิปมา cast ได้แล้ว แต่มันก็ถือว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือโอกาสของเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดนั่นเองที่เขาไม่เคยมีโอกาสที่จะได้มากรุงเทพเลยเนี่ยเขาจะต้องมา cast กับคนอื่นใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยเขาสามารถ cast อยู่บ้านได้แล้ว ซึ่ง สอง วิธีที่ครูจะมาบอกเนี่ยนั่นก็คือวิธีแรกก่อนละกัน วิธีแรกเนี่ยก็คือเราเข้าไปหางานเองครับ สมัยนี้เนี่ยในยุคของออนไลน์นะครับ เราสามารถไปหางานตาม Facebook หรือว่าหาตามกลุ่มงานได้เลยนะครับ ไม่เชื่อลองพิมพ์คำว่าหางานแสดงในกลุ่ม Facebook ดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบโอ้เยอะแยะมากมายเลยให้เราไปเลือกหานะครับ ว่าจะเป็นงานประเภทไหน budget เท่าไหร่ แสดงที่ไหนใช้นักแสดงเป็น character ยังไงทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ อย่างที่ครูพูดไปนะครับ ก็เราควรจะมีภาพนิ่งนะครับที่เป็นโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ แนะนำว่าอยากให้ข้างหลังเนี่ยเป็นพื้นสีขาวหรือพื้นสีเทานะครับ เพื่อที่มันจะได้ดูเป็นทางการมากขึ้นนะครับ คลิปวิดีโอแนะนำตัวนะครับ เราอาจจะบอกชื่อ อายุ ส่วนสูง น้ำหนัก ผลงาน ความสามารถพิเศษนะครับ หลักๆ พวกนี้เนี่ยมันเป็นโปรไฟล์ของเราที่พวก casting เขาต้องการ ส่วนถ้าเกิดใครไม่อยากหางานนะครับ มันก็มีวิธีที่สองครับ นั่นก็คือวิธีการที่เราสร้างตัวตนขึ้นมานั่นเองครับ การสร้างตัวตนเนี่ยคืออะไร สมัยนี้เนี่ยมันมีเน็ตไอดอลมากกว่าดาราเยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วเน็ตไอดอลเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง บางคนอาจจะหน้าตาสวยหล่อหรือยังไง ตรงนี้อย่าไปมองตรงนี้นะครับ มันมีหลายส่วนที่เราสามารถอยู่จุดจุดนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องหล่อสวยสมัยนี้ เราก็สามารถเป็นเน็ตไอดอลได้เช่นกัน ลองสังเกตตาม TikTok เห็นไหมครับว่าเขามีการใช้ความสามารถนะครับ มันก็สามารถดึงดูดผู้ชมเข้ามาได้เช่นกัน ฉะนั้นหน้าตามันเป็นเรื่องที่แบบว่าน้อยมากนะครับ เพราะว่าคนหน้าตาดีส่วนใหญ่มักจะได้เป็นแค่พระเอกนางเอก แล้วลองคิดดูว่าพระเอกนางเอกเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของวงการบันเทิง นะครับซึ่งมันน้อยมากนะครับมีเพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะส่วนที่เหลือนะครับมันก็จะมีอีกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะมีจุดยืนในตรงตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรองเพื่อนนางเอก Extra Main Extra หรือว่าเป็นบทนักแสดงสมทบต่างๆนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีเยอะเลยฉะนั้นเราอย่ามัวไปมองว่าเราจะมาดิ้นรนเพื่อหา สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับครูอยากให้มองว่าเฮ้ยมันมีอีกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ให้เรามีจุดยืนน่ะเราไปมองตรงนั้นไม่ดีกว่าหรอแล้ววันนี้นะครับครูก็จะมาบอกเคล็ดลับก็แล้วกันนะครับว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง อ่ะเราต้องมา ลบล้างความคิดใหม่ก่อนนะ เราต้องคิดว่าตอนนี้เราไม่ดังเลยเว้ยเราไม่มีความดังไม่มีชื่อเสียงไม่มีหน้าตาที่หล่อสวยอะไรเลยนะครับอย่างที่ครูมาพูดอยู่ตอนนี้ หลายคนอาจจะเข้ามาฟังเพราะว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์กับเราหรือว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เราอยากรู้นะครับฉะนั้นสิ่งที่ครูจะบอกคืออะไรนะครับคนสมัยนี้เนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะมาดูแค่เรื่องของหน้าตาสวยหล่อเดียวแล้วหรือว่าเรื่องของความดังความมีชื่อเสียงอะไรอย่างเดียวแล้วเขาเข้ามาดูเราเพราะว่าเขาดูเราแล้วเนี่ยเขาได้อะไรกลับไป ตรงนี้แหละครับมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรานะครับสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปกักความรู้ มัวแต่ไปกักนู่นนี่นั่นมัวแต่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาเก่งกว่าเราถ้าเราไปคิดแบบนั้นนะครับเราจะไม่มีวันมีชื่อเสียงแล้วก็ไม่มีวันสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างแน่นอนฉะนั้นเรามีอะไรเราบอกไปให้หมดครับและสิ่งที่เราควรไปทำต่อไปก็คือการไปหาความรู้ใหม่ๆเพื่อที่จะได้มาบอกเพื่อนๆต่อไปในคลิปถัดๆไปพอมีคนรู้จักเรามากขึ้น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 หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้จักตัวของเราเองหลายคนนะครับอาจจะไม่เคยรู้จักครูซันนะครับครูชื่อครูซันนะครูอาจจะไม่ดังมากนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากมาเรียนการแสดงเนี่ยบางคนเขาอาจจะ search ชื่อครูบ้างมันก็มีนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะครูเงาะอ่ะสอนการแสดงใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดมีใครเด่นๆบ้างล่ะอ่ะในเรื่องกินอ่ะมอมถนัดแดกถ้าใครไม่ชอบในเรื่องของสาระหรือประโยชน์อะไรนะครับให้เราทำเป็นแบบแนวตลกโปกฮาไปนะครับทำยังไงก็ได้ให้คนดูอ่ะรู้สึกว่าสนุกสนานไปกับเราอย่างที่ครูยกตัวอย่างก็อย่างเช่นที่ครูดูแลสนุกนะคิวเทโอป้าอย่างช่องคิวเทโอป้าเนี่ยสิ่งที่ครูมองเห็นก็คือการที่เขาเนี่ยสร้างเอกลักษณ์หรือว่าสร้างตัวตนในแบบที่เป็นตัวเขาเลยนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยเป็นคนตลกอยู่แล้วทำให้คนดูเนี่ยสนุกไปด้วยฉะนั้นเราก็ต้องมาหาจุดเด่นแล้วว่าเราเนี่ยถนัดในสายไหน สายพูดคุยในเรื่องของประโยชน์ความรู้หรือว่าสายบันเทิงก็ลองไปเลือกกันดูนะสรุปคลิปนี้นะครับครูก็ขอมา confirm แล้วกันว่า คนที่อยู่บ้านไกลสามารถเป็นนักแสดงได้ไหมครูต้องบอกเลยว่าได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยการหางานบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับแล้วก็สิ่งที่เราควรต้องสร้างเนี่ยก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ สังเกตได้จากดาราสมัยนี้เขาก็เริ่มมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มากขึ้น ฉะนั้นรีบทำซะเถอะครับ ถ้าใครนะครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ชอบเรียนเกี่ยวกับการแสดงหรือมาดูหนังสั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครูกันละกัน แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเรียนกับครูจริงๆนะครับ ครูก็จะมีการเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการแสดงหนังสั้นเพื่อเป็นกิจกรรมไปให้น้องๆด้วยนะครับ ก็มากดสมัครได้เลยนะครับ ตรงข้างล่างติดตามตรงนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ